ดีพี่น้องนี่เด้อจ้าแม่น้องดามาแต่ถ่ายคลิปบ้านนนทิยา นี่ล่ะจ้าจุดจุดเทียนตากับยายเพิ่นมาขอขึ้นรถนะแม่น้องดาแม่จ้านี่ก็ใกล้จากหมู่บ้านเติบไปจากหมู่บ้านเพิ่นอยู่พุ่น นี่จ้ะ เนี่ย นี่จ้ะเพิ่นขอขึ้นน่ะยะละยะละยะละทาง ที่เพิ่นขอขึ้นกับอันกับบอนเพิ่นลงอะจ้ะก็ใกล้กันเติบไหมจ้ะ เนี่ยเลยแม่น้องได้ถ่ายเบิ่งจ้ะ เนี่ยเพิ่นขอขึ้นเพิ่นก็นั่งรถซาเล้งนะแม่น้องดานี่แหละ มานี่แม่น้องดาคาใจไหมพี่น้อง ถามผู้ใดผู้ใดเพิ่นก็ว่า มาถามในคนในหมู่บ้านเพิ่นเพิ่นก็ตอบเสียงเดียวกันเลยว่า มีอยู่คนแก่นะแต่ว่าอยู่แถวละแวกที่เพิ่นอยู่นะ ที่ที่เพิ่นคอยไปส่งนะที่นี่ที่หนูไปส่งนะจ๊ะ เพิ่นว่ามันบ่มีนามันมีนาคนแต่บ่มีผู้ผู้ใดนอนหน้าอยู่หันเพิ่นว่า ถามหลายๆคนคือกันแม่จ้ะถามเบิดเลยแถวนี้ นี่จ้ะยะทางนี่เพิ่นก็ขอขึ้น นี่จ้ะ ทางนี้มันก็เป็นป่าอ้อยไหมพี่น้อง เนี่ย ถ้าเป็นถ้าไปตอนกลางวันมันก็บ่เป็นตาย้านหรอกพี่น้องนี่นี่ แม่น้องณดาก็บ่รู้เนาะว่าน้องณดาเป็นอิหยังแต่ว่าแม่น้องณดาก็ สิพาไปเบิ่งบอนเพิ่นลงเด้อพี่น้อง มันจะมีบอนเพิ่นลงอยู่จ้ะ แต่ว่าแม่น้องดาก็บ่ได้คิดหยังหรอกพี่น้องก็บ่ได้คิดว่าหยังหรอกแต่ว่าถ้าพอเพิ่นเป็นผีเป็นหยังก็แม่น้องดาก็บ่ได้ย้านหรอกเพราะว่าเพิ่นก็มาดีเนาะเพิ่นก็สิมาแบบว่า แม่น้องดาก็อยากขอบคุณเพิ่นแหมเพราะว่า เพิ่นมามานั่งเป็นหมู่ไหมพี่น้องเพิ่นมานั่งเป็นหมู่อัน ว่าคิดว่ามาผู้เดียวแล้วเพิ่นย้านเฮาย้านหยังหยังสิแม่พี่น้องเพิ่นก็เลยมานั่งเป็นหมู่แม่น้องดาคิดแบบนั้นเด้ถ้าว่าเป็นสิ่งที่เฮามองบ่เห็นแม่จ้ะ กับเพิ่นมาดีเพิ่นมาดีแม่น้องดาก็อยากมาขอบคุณหยังเพิ่นมันเป็นทางผ่านแม่น้องดาแม่น้อง ทางผ่านจ้ะเนี่ยแม่น้องดาจะถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้ะบรรยากาศเนี่ย จังซี่เลยนี่ ทางนี้ก็คน มันก็สิสั่นๆเด้อพี่น้องเพราะแม่น้องดาขี่รถซาเล้งนะจ๊ะ เนี่ย แม่น้องดาสิพาเบิ่งไปบอนบอนที่เพิ่นลงเด้อจ้ะพู้ทางพู้นน้องน้องน้ำพี่น้องพู้น้องน้ำทางหน้าพู้น้องน้ำ อัน ไปถามถามผู้ใดเพิ่นก็ว่าอันว่าแม่น้องดาเจอของแท้เพิ่นว่าแต่แม่น้องดาก็บ่ได้คิดหยังหรอกจ้ะ เพราะว่าคิดว่าเพิ่นเพิ่นสิมาดีแหละเพิ่นว่าอ่าเพิ่นสิมาให้โชคให้ลาภเนาะเพิ่น ถ้าคิดทางดีแม่น้องดาก็บอกว่าปู่ย่าเอ้ยอาสิมาบอกเลขบอกเบอร์ลูกก็ขอให้มันออกเด้อ ลูกหลานสิอั่นซื้ออันน้ำแดงซื้อผลไม้มาไหว้แม่น้องดาว่า นี่เด้อจ้ะมันจะมีทางลงเพิ่นนี่มันมีต้นไม้มาจ้ะอยู่นี่เนี่ย แม่น้องดาจะพาไปเบิ่ง จ้ะอันนี้มันเป็นต้นไม้เนาะ แล้วก็เป็นต้นไม้ใหญ่ มันจะมีทางลงทางโพ้นจ้ะ เนี่ยมันก็ต้นไม้กับบ่ถือว่าใหญ่ปานใดพี่น้องเลย มันจะมี นี่มันจะเป็นทางลงเลยจ้ะ แม่น้องได้พาไป นี่จ้ะแม่น้องดาจอดจอดรถอยู่นี่เลยเนี่ยมันเป็นทางลงเด้อพี่น้องนี่มันเป็นทางไปนี่เดี๋ยวจ้ะมันก็เป็นทางไปอยู่นี่ แม่น้องจะได้พาไปนี่เพิ่นเนี่ยเพิ่นก็ลงจุดจุดนี้จ้ะนี่สองตายายเพิ่นก็พากันลงจุดนี้นี่แม่น้องดาเพิ่นก็ส่งแม่น้องดาก็ส่งอยู่นี่ไปจ้ะนี่ ส่งนี่แม่น้องดาก็ขับรถไปนี่เพิ่นก็ย่างสองตายายเพิ่นก็ย่างลงไปพุ่นจ้ะเดี๋ยวแม่น้องดาจะพาไปเบิ่งเด้อจ้ะ ไปทางพุ่นมันจะเป็นมันจะมีน้องน้ำไหมจ้ะ เป็นน้องน้ำใหญ่ มันก็สิสั่นๆในเด้อพี่น้องผมว่าทางขับรถนำทางอัน อันตั้งกล้องไปนำไหมจ๊ะ เนี่ยมันก็มีแต่ปลาเข่าปลายังไงจ๊ะ แม่น้องได้ว่าก็เลยว่าอยากมาบอกเพิ่นแม่จ๊ะอยากมาห้องบอกเพิ่นว่าอยากมาขอบคุณขอบ ขอบคุณตากับยายที่มาไปส่งแม่น้องมาส่งแม่น้องด้า นางมานางรถมาเป็นหมู่ไหมจ๊ะนี่ นี่เด้ นี่นี่เด้อสิถามเพิ่นให้เด้อสิถามเพิ่นเด้อเด้อ สิถามเพิ่น <laughs> โอ้พระเจ้าหวานคุยพี่น้องเนี่ย มันก็มีเทียงหน้าอยู่พี่น้องเพิ่นว่า มันก็มีเทียงหน้ามีหยังแต่บ่มีคนนอนหน้าเพิ่นว่าแถวนี้นี่จ้ะ แม่น้องนาอยากมาพิสูจน์เลยจ้ะบ่อยากเชื่อเพิ่นว่าแม่น้องนาอยากมาเห็นกับตาเองนี่ อยากมาเห็นกับตาเองเลยพี่น้องเนี่ยอย่าว่ากันเด้อพี่น้องมันมันสั่นดอกแดกดอกแดกก็ได้นี่ เนี่ยทางนี้มันเป็นน้องน้ำเลยพี่น้องเนี่ยน้องน้ำใหญ่เลยเนี่ย เป็นน้องน้ำใหญ่เลย น้องน้ำใหญ่ เรื่องแมวน่าจะพาไป แม่เพิ่นกะหวานแฮพี่น้อง นี่เพิ่นกะหวานแฮ ผู้ใดถามผู้ใดเพิ่นกะว่าบ่มีมีแม่น้องดาก็เลยอยากพิสูจน์ว่า จังได้มาแล้วมาอยากมาแล้วแม่น้องดาก็เลยอยากเบิ่งว่าที่เพิ่นว่าคือเพิ่นว่ามีบ่เพิ่นว่ามันจะมีศาลนำในพี่น้องเพิ่นว่ามันจะมีต้นไม้ใหญ่เพิ่นมันจะมีศาลนำ แม่น้องดาก็เลยอยากมาให้ บ่อยาก บ่บ่อยากได้ยินจากปากบ่ยังไงบ่อยากได้ยินจากปากผู้อื่นอยากมาพิสูจน์ด้วยตัวเองเลยจ้ะก็อยากมาขอบคุณเพิ่นนำแม่จ้ะ ที่เพิ่นนั่งรถมาส่งหน้าสาบานเป็นสิ่งที่เฮามองบ่เห็นเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็ นี่จ้ะแม่น้องดาจะพาไป อันนั้นเป็นสวนน้ำ นี่เริ่มจากทางไปนี่ เพิ่นสิซี้ว่าน้องน้ำใหญ่จ้ะนี่นอนแหละน้องน้ำใหญ่ที่เพิ่นบอก น้องน้ำ จ้านี่เรื่องนะน้องน้ำนี่เด้อพี่น้องพี่น้องได้แม่น้องดาสิมาถามเพิ่นนี่เพิ่นเป็นเจ้าเพิ่นเพิ่นอยู่นี่นี่เพิ่นแม่เพิ่นอยู่นี่นี่
เลขกับผิดจักเทื่อ
แม่
วิดหน้าวิดหลังอยู่
อันนี้หน้าไผนี่
นะแม่
เอาหน้าเจ้าบ่
แม่น
อันหน้าเจ้าเจ้าต้องรู้ยังฮะ ถามแน่ มันสิถามเจ้านี่หน้าเจ้าอยู่นี่เนาะคอยของใจมือนะ มือวันที่สามหรือวันที่
อืม
บ่วันที่สองกับวันที่สามเดี๋ยวข่อยก็จำบ่ได้
อืม
อันหนูน่ะขี่รถมามาแต่บ้านนนทิยา
คำบ่
หนูเลิกงานจากจากที่หนูเห็นงานอันบ้านเฒ่าแก่หนูเลิกงานห้าโมงครึ่ง
อืม
บ้านนี้แหละ หนูก็เลยไปถ่ายคลิปเลย ไปกับเพิ่นไปบ้านเพิ่นแม่แม่ไปแล้วก็ออกออกจากเพิ่นมากับประมาณเห็นยังเห็นธุระยังเสร็จแล้วประมาณทุ่มครึ่ง
อืม
หนูเบิ่งนาฬิกาประมาณทุ่มครึ่งไหมจ๊ะหนูขี่รถมา ขี่รถขี่มารถมาขี่มาบัดนี้หนูไปพ่อนี่นี่อย่างเลยตีนบ้านเจ้าเห็นบ้านนาเจเดือนเนาะ เลยนาบ้านเจเดือนมาหน่อยหนึ่งนะ มีผู้เฒ่าสองคนมีหญิงกับผู้ชาย
หม้องมีทางอันหินแดงๆนั่นบ่เลี้ยวนั่นบ่เลาะๆนั่นบ่
อืมมันเลยตีนบ้านมาหนึ่งเจ้าเห็นต้นนั้นอยู่ค่าเป็นบ่จ้ะ
แม่นอยู่อยู่ทางเลี้ยวข้างซ้ายนี่มันสิมีถนนสีแดงๆอืม
บ่อันมันอยู่ถนนใหญ่ เพิ่นอยู่ถนนใหญ่บัดนี้เพิ่นเลยยางถนนใหญ่เลยแม่จ้ะสองคนผัวเมีย
เออเพิ่นนาง
สองตายาย
ย่างถนนใหญ่อยู่แต่ว่าเลยมานั่นก็มันจะมีทางเลี้ยวอะ
บ่บ่เพิ่นสิมานี่บัดนี้แลเพิ่นก็เลยโบกรถคอย
เออ
ลาลาสิไปไสข่อยเลยว่าสิเมื่อขมดแก้ว
เออเออ
ขอขึ้นรถน้ำแน่เพิ่นว่าก็เลยข่อยก็เลยว่าจะพากันไปไส
ผัวกับเมีย
อันเพิ่นว่าเพิ่นสิมาหน้ามานอนหน้าอยู่น้องน้ำใหญ่นี่ เพิ่นมานอนหน้าเพิ่นว่าน่ะข่อยเลยถามว่าหน้าอยู่ไสอยู่น้องน้ำใหญ่
อืมอืม
ข่อยก็แนมหาน้องน้ำใหญ่คือ
ก็มีแต่น้องนี่น้องเดียว
ข่อยก็รู้อยู่ว่าน้องน้ำใหญ่มันมีอยู่นี่แต่ว่า แต่ว่าตอนนั้นเขาก็แนมเห็นเนาะเพราะว่ามันมีตัวน้อยบ้างเนาะ
อืมต้นอ้อยบัง
น้องน้ำใหญ่ข่อยคิดมีก็มีน้องน้ำเดียวนี่อ๋อแสดงว่าหน้าเพิ่นต้องอยู่ อยู่ในอยู่เที่ยงหน้าผมยังอยู่ต้องอยู่ในนี้
อืม
บ้านในสรุปเด้อพี่น้องแม่น้องนามาเที่ยงหน้ากับเที่ยงหน้าห่างพี่น้องนะ เนี่ยเที่ยงหน้าบ่มีคนเด้นะบ่มีผู้ใดนอนแล้วสรุปแล้วบ่มีคนนอน
แม่น
มานี่เพิ่นเลยขึ้นรถน้ำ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 หนู
น้ำละ
ขึ้นรถแล้วน้ำลาแล้วมันนี่แหละขึ้นรถน้ำลาแล้วมันนี่
เพิ่นมาลงไส
เพิ่นเลยว่ามาลงอยู่นี่ลงทางแหวนี่แหละ
อืม
ทางแหวนี่แม่จ้ะ
บัดทางเลี้ยวลงหนองใหญ่
ทางลงน้องใหญ่เพิ่นว่า
อืมอืม
หนูก็เลยว่าหนูก็บ่ได้ถามหยังหลายเนาะเพราะว่าหนูก็เลยว่าบัดนี้เพิ่นบัดสิลงแม่จ้ะบัดสิลงผู้ผู้ยายผู้หญิงอ่ะบ่เว้าแม่จ้ะยายแม่หญิงบ่เว้านางนิ่ง
อืม
เพิ่นก็เลยว่าลา อันลาซื้อซื้อเลขบ่ ลามักเลขบ่แล้วข่อยก็เลยว่าซื้อแหน่บ่ซื้อแหน่จ้าก็เลยว่าเฮาก็เว้าตามคือว่าซื้อแหน่บ่ซื้อแหน่เฮาบ่ได้ซื้อซุงวดนะ
อืม เอาอัน
เพิ่นก็เลยว่า
มีมีน้อยเราก็ซื้อไปตามน้อย
แม่นจ้ะอันนี้เว้าเท้าเนาะเท้าเพิ่นก็เลยว่ายายอายุหกสิบเจ็ดเด้อเพิ่นเลยตีอกมาเพิ่นเลยลงรถ
มีใหญ่นั่นบ่
แม่นจ้ะสองผัวเมียน่ะลงรถ
อันผู้บ่เว้านั่นว่าอายุหกสิบเจ็ด
แม่นจ้ะ
อืม
บัดนี้เพิ่นก็ลงรถเพิ่นก็ย่างมาสองเมียข่อยก็ขับรถไปเลยผมมันมันสิสองทุ่มแล้วมันก็มีรถแล่นเลยแม่มันมืดแล้วแม่มันมืด
อืมๆแม่แม่เข้าใจอยู่
เออ ข่อยก็เลยข้องใจว่า บัดนี้มีคนไปถาม มีมีคนนั้น ตื่นเช้ามาก็มาเล่าให้ผู้นั้นผู้นี้ฟังว่าอัน บ่เรานี่คือบ่ได้คิดว่า
มีผู้เฒ่าอืมมีผู้เฒ่าเขาขึ้นรถมานำ
บ่ได้บ่ได้คิดบ่ได้คิดว่าหยังนะคิดแค่ว่าเขาเจ้าบอกเลขแม่ซื้อเลขเด้อเผื่อเขาเจ้าให้โชคบ่ได้ก็บ่ได้คิดว่าเพิ่นเป็นหยังหรอกนะแม่บ่ได้คิดตรงนั้นดอกคิดว่าเพิ่นให้โชคเนาะ
อืม อืม อือๆ อืม
ว่าให้โชคคอยว่าเอ้ยข้อยสิซื้อเลขจักยี่สิบบาทจักสิบบาทก็เลยบอกย่าบอกป้าไว้
เออ เออๆอายุเพิ่นหกสิบเจ็ดปีว่าติ
ก็เลยมาเล่าให้เฒ่าแก่ให้หยังฟังเฒ่าแก่เลยว่า อ่าเพิ่นเขาเจ้าเลยว่า เฮ้ยกลางค่ำกลางคืนเนี่ยจริงๆมันบ่น่าเอาคนขึ้นรถเขาเจ้าว่าจังซี่นะแม่
เอาผู้เฒ่าเนาะเราก็คิดเหลือตนเพิ่นเนาะ
มันเพราะว่ามันอันตราย ข่อยก็บ่ได้คิดหยังหลายดอกนะตอนนั้นบัดนี้คนน้องปะโอเนาะไปรูดของผู้ใดไปผู้ใดไปเพิ่นก็ถามว่า อัน บ้านที่เจ้ามีผู้เฒ่าบ่แบบนี้แบบนี้ เขาเจ้าเลยว่า มีแต่ว่าอยู่จุดจุดที่บ่ลงนี่มันบ่มีมันมีหน้าคนแต่บ่มีคนนอนแม่ยืนยันว่ามีบ่ มันมันมันมีหรือบ่มีแม่
บ่มี
บ่มีแม่นบ่
เพราะว่าน้าอ้าวนี่ก็มีแต่แม่ผู้เฒ่า
เออฟังเด้อพี่น้องนี่แสดงว่าแม่น้องระดา
แม่ก็บ่ได้หกสิบเจ็ดปีแม่ก็หกสิบสองหกสิบสาม
อ่า อืม แสดงว่าแม่น้องระดานี่แม่น้องระดาก็สิเว้าดีเนาะคำว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างที่ว่าแนมบ่เห็นเนาะกับแม่หนูก็หนู
อืม เพิ่นให้โชคให้ลาภเราเพิ่นให้พรเรา
เออหนูก็บ่ได้คิดหยังดอกแม่นบัดแต่หนูก็บ่เชื่อคือไปถามหลายๆคนมา
ก็ก็เลย
หนูก็บ่ได้เชื่อหนูคิดว่าเป็นคนสำหรับหนูเพราะว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดให้ย้านให้หยังแม่จ้ะ
เพิ่นบ่ได้เฮ็ดให้ยาก
เออเพราะว่าเพิ่นก็
เพิ่นก็ไปพ้อเพิ่นส่วนเพิ่น
แม่นถ้าว่าเป็นยืนยันว่าว่าบ่มีคนนอนเนาะพี่น้องเบิ่งเด้อนี่ แม่น้องดามาพิสูจน์เลยนี่
บ่มีเถียงนาบ่มีไผมานอนดอก
มีเถียงนาแต่เป็นเถียงนาล่างพี่น้องนี่นี่
เถียงนาเพิ่นมาอยู่แต่ยามเว็น
นี่ นี่เถียงนาเพิ่นมาเพิ่นแม่แม่ยืนยันว่ามาแต่ยามเว้นแม่นบ่จ๊ะ
แม่นกลางคืน
อืม
ทุ่มหนึ่งแม่จั่งเมือ
อืมจ้ะจ้ะ
ซุมื้อ ก็บ่มีไผเดะล่ะ
มันมืดดูมามันก็มืดหมดแล้วบัดนี้เพิ่นเลยว่า
หกโมงกว่านี่แม่ก็กลับบ้าน
ผู้ใดก็ว่าว่าว่าข่อยนี่
คันนานาบักพริก สองทุ่มแม่ยังกลับ
จ้ะ
เพราะว่าเพื่อสิเฮ็ดหยังแล้วกลางเว็นแม่เฮ็ดบ่ได้มันก็แม่ก็เฮ็ดเลาะนี่เลาะนี่ไปหาสองทุ่มแม่เฮ็ดได้
อืม จ้ะจ้ะ เพิ่นเลยว่าบ้านนั้นบ้านหน้าอยู่หน้าอยู่ในน้องใหญ่เพิ่นว่านะน้องน้ำใหญ่
น้องกระตากอันนี้น้องกระ
เออเขาเรียกน้องกระตากันหมดเด้อพี่น้องเด้อน้องน้ำนี่เด้อ
นี่ล่ะน้องกระตากน้องเข่าตากสมัยแต่พ่อโบราณเพิ่นว่าน้องเข่าตากอันนี้นี่
ที่แม่น้องดามาเออ อืม จ้ะ ที่ในแม่น้องมามาบ่แม่นหยังดอกพี่น้องเพราะว่าเพียงแต่คนว่าว่าน้องแม่น้องได้เจอผีจังซั่นจังซี้ว่าหนูนี่เจอผีจังซั่นจังซี้แต่ว่าหนูความคิดหนูสิ
มันบ่มีผีดอก มีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์
สิเป็นหยังก็สร้างหนูว่าสิมองบ่เห็นหนูก็อยากมาขอบใจเพิ่นอยากมาขอบคุณเพิ่นเพราะว่า
อืม อืม
เพิ่นได้นั่งรถมานำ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 หนูเนาะว่ามาเป็นหมู่เพิ่นอาจจะคิดว่าโอ้ยอีน้อยนี่มันมาค่ำมามืดย่านมันอันตราย
อืม อืม แม่นไป
ความคิดหนูได้แม่หนูคิดจังซั่น
ไปเป็นเพื่อนมันก็น่าว่าติ
เออไปนั่งรถเป็นหมู่มันก็น่าให้โชคให้ลาภคำว่าพี่น้องเอ้ยฟังนำกันเด้อถ้าว่าเลขออกหกเจ็ดหรือเก้าเจ็ดเพราะว่าที่แม่น้องดาพอยังที่บอกเก้าเจ็ดเพราะว่าหกกับเก้ามันตัวเดียวกัน
อืม อืมหันหัวขึ้นหันหัวลง
ถ้ามันออกตัวนี้เป็นพยานซอยกันเด้อจ้าแม่น้องดาสิเอา น้ำแดงน้ำหวานมามานี่ คำให้ออกตัวนี้เด้ ถ้าให้ให้ได้มีโชคมีลาภให้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภนำนี่หนูสิเอามาไหว้แม่
อืม
เออ
ถวายน้ำแดงเพิ่
เออแต่ถ้าบ่ออกก็แล้วไป
น ถวายน้ำแดง
พูดเออแต่ว่าน้ำแดงยังเนี่ยน้ำแดงผลไม้หนูสิเอามาให้แม่เป็นพยานเด้อ
อืม พุ่นล่ะอีหล่าเอาไปให้อยู่ทางพุ่นล่ะเพราะว่าเพิ่นขึ้นอยู่ต้นทางทางพุ่น
เออ เออเพิ่นขึ้นต้นทางพุ่นบ่แม่
แม่น
แต่ว่าเพิ่นว่าอยู่นี่ สิบ่เอามานี่บ่
อันนี้แม่บ่รู้นำเด้อ
อืม
เพราะว่าแม่บ่ได้ยุ่งเกี่ยวกับเพิ่นเด้
อืม จ้ะ
แม่บอกถึง
เด้อนี่พี่น้องเด้อนี่ศาลเพิ่นอยู่นี่นี่นี่
ศาลย่าอยู่นี่
นี่ศาลยาเพิ่นเป็นยา
ศาลย่ากับศาลปู่
ศาลปู่กับศาลยาก็แสดงว่าเป็นปู่เป็นยาซะเออเป็นหนูก็จะมาขอบคุณอืม
เออ หมู่แม่มีแต่เอิ้นปู่กับย่าอยู่นี่
จ่ายเด้อศาลเพิ่นเนี่ย
เออปู่
ปู่กับยา
เออเอิ้นปู่กับย่าเอิ้นเพิ่น
หนูก็เลยว่าปู่ย่าเอ้ยถ้าเลขมันออกตัวนี้
อืม
หนูสิเอาน้ำสมน้ำแดงมาไหว้หนูว่าเป็นเป็นพยานช่วยกันเด้อหนูว่าจังซี่หนูสิมาขอบขอบ
อืม ขอบคุณ
ขอบคุณเพิ่นที่เพิ่นมาแบบว่ามา หนูว่าคำมืดๆแม่นบ่
เบิกทางให้
เพิ่นจะอาจจะเห็นว่าโอ้ยเป็นเป็นยิงตัวน้อยๆ
อืมบ่เป็นหยังเพิ่นดีก็ดออยู่นี่
ก็เลยอยากอัน เออแม่นแต่หนูก็บ่ได้นี่หยังหนูก็บ่ได้คิด
ดี
ว่าเลยเด้อแม่หนูบ่ได้คิดยากแล้วเพิ่นก็มาปกติ
เพิ่นมาเป็นเพื่อนลูกหลานเพิ่นบ่ให้ลูกหลานย้าน
แม่น เพิ่นบ่ได้มาแบบ เพิ่นก็มาเป็นคนคือเฮาแม่แม่บ่ได้มาแบบว่าเฮ็ดให้ย้านให้หยังก็เป็นคน่
อืม บ่เป็นหยัง บ เพิ่นบ่เฮ็ดให้ย้าน
เออเพิ่นแค่ว่าอันเพิ่นก็แต่ว่าตรงที่ว่าเพิ่นว่าอัน หนูแปลกตรงที่ว่าว่าสิลงรถแล้วบอกว่ายายอายุหกสิบเจ็ดเด้อ หนูก็เลยคิดว่าเอ้า
เพิ่นบอกเลขบ่ติ
อันยายนี่อันยายเฒ่าเพิ่นคิดว่าข่อยมักเป็นคนมักเลขว่านั้นบ่ความคิดหนูคิดจังซั่นหนูก็บ่ได้คิดหนูก็เลยหนูก็เลยกลับหนูยังคิดที่ได้แม่ คิดตอนเพิ่นลง
แม่มันแม่แม่เห็นแม่เห็นเห็นเห็นแล้วแม่ก็เลยไปอยู่นำหมู่นี่แม่ก็เห็นแต่ว่าแม่แม่บ่ได้ใส่ใจ
อืมเพิ่นลงรถแม่นบ่เพิ่นลงรถ หนูยังคิดใจหายเพราะหยัง เพิ่นคือบ่นั่งรถไปนำหมู่ไปฮอดไปฮอดบ้านโหมันจังอุ่นใจคือเวลาเกิดหยังขึ้นก็ให้เพิ่นซอยได้แหม
อืม
คือเวลาคนสิมาหยัง
แท้ๆบ้านเพิ่นอยู่นี่
เออคือแท้พูดถึงว่าเฮาไปนำกันสามคนคนสิมาเห็นหยังเฮาเพิ่นก็เห็นว่ามีสามคนคนก็บ่กล้านะความคิดมันบ่แม่หนูหนูคิดจังซั่นตอนเพิ่นลงรถหนูก็ใจหายโอ้ยสองตายายคือลงไวแท้
อืม
อันนี้เจอกับตัวหนูบ่รู้ว่าเป็นหยังแต่ว่า
ใจหายวับเลย
อ่าใจหายว่าคือคิดคิดนะว่าโอ้ยอยากมีหมู่ไปนำนะแม่มีหมู่เว้าหมู่หยังจังซี่แม่จ้ะ
อืมเพิ่นก็สิมาแต่ทางพุ่นล่ะลง
แม่นจ้ะเพิ่นมาแต่พูดมาแต่ทางบ้านเพิ่นว่าเพิ่นสิมานอนนา
อืม
เออหนูก็เลยว่าเออเพิ่นบอกข่อยก็ขึ้นรถหนูว่าบัดขึ้นบัดสิลงรถเพิ่นเว้าว่า
อายุแม่หกสิบเจ็ดปี
ซื้อเลขบ่ล่ะไอ้ล่ะซื้อเลขบ่ข่อยก็เลยว่าอั่นข่อยก็ซื้อแหน่บ่ซื้อแหน่ข่อยก็ว่าจั่งซี้เฮาก็บ่ได้ซื้อซุงวดนะแม่เฮาก็ว่าตามความเป็นจริงเนาะข่อยก็บ่ได้ซื้อเลขซุงวด อันยายอายุหกสิบเจ็ดเด้ออย่าลืมเด้อบัดนี้ข่อยก็เลยว่า เอฟ ซี เอ้ยคำว่าคำว่าเพิ่นให้โชคให้ลาภอีหลีหกเจ็ดก็อย่าลืมเก้าเจ็ดนำเด้อ
อืมกลับทางเพิ่น
เพราะว่าเก้าเก้ากับหกมันตัวเดียวกันแต่ว่าถ้าถ้าออกตัวนี้ บนหรือล่างก็สร้างข่อย
แดดหลายอันอันหยังก็ตายตายเบิด
อืม บนหรือล่างก็สร้างข่อยสิ เอาผลไม้มาไหว้เพิ่น
อืม
ข่อยก็มาขอบคุณขอบใจขอบคุณเด้อปู่ย่าเอ้ย ที่อัน
คันแม่นก็ได้ใช่ไหม
อืม คำแม่นก็ได้ลูกก็บ่ได้ลบหลู่หยังดอกลูกก็บ่รู้เนาะคำว่าเป็นปู่เป็นย่าก็
อืม
ลูกก็ขอบอุ่นขอบหยังที่เพิ่นมาคุ้มครองเนาะ
เพิ่นอัน
จ้ะ
ยายยายก็มีแต่เอิ้นเพิ่นปู่ย่า
จ้ะ อืมแม่ก็เคยเห็นอยู่บ่จ้ะ
ว่า บ่เคยเห็นเพิ่นบ่เห็นหยังแม่เห็นจักเทื่อดิ
อืมจ้ะ
แม่นาอยู่นี่แม่ก็นอนอยู่นี่
เออหน้าเพิ่นอันนี้เป็นหน้าเจ้าของนาเด้อจ้ะนี่เจ้าของนาเด้อจ้ะนี่
แม่น นอนอยู่นี่ตั้งแต่มาเอากันหน้าผัวมันเป็นหน้าแม่ดอก
อืมจ้ะ จ้าจ้ะเออหน้าผัวเพิ่น
เออบัดนี้ก็
หน้าพ่อบ้านเพิ่นจ้ะ
ก็มาตั้งแต่บ่ทันละจกหนองพุ่นเนาะ
จ้ะ
อืมเพิ่นจกเพิ่นลอกหนองแม่ก็นอนอยู่นี่
อันนี้บ่แม่น้องน้องนี่ถามแหน่มองเป็นน้องของหมู่บ้านบ่หรือน้องจังใดหรือน้องส่วนตัว
น้องอันน้องหากิน น้องหากินน้องส่วนร่วม
อ๋อน้องส่วนรวมของหมู่บ้าน
แม่นเบิดสู่แม่นแม่นหมดแหละหมู่บ้านหลายๆสองสามหมู่บ้านนี่อยู่
อ๋อ อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะ จ้ะ เออ
จุดเดียวกัน
อ๋อสองสามหมู่บ้านจุดเดียวกันอ๋อจ้ะจ้ะจ้ะ
หากินนำกันเพิ่นบ่ให้หวงกัน
จ้ะ เพิ่นก็อาจสะอาดสะอ้างเด้อพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะอยู่เย็นเป็นสุขเย็นเย็นพี่น้องก็อยู่นี่พุ่นน่ะ
เอ้ยมันก็ดีแท้เนาะน้องมีน้องสิบ
อืม อืม ลูกก็บ่ได้มาลบหลู่จังเด้อลูกก็มาตามที่ลูกก็ของใจผู้ใดก็ว่าผู้ใดก็ว่าลูกก็เลยอยากมาเบิ่งจังได๋ก็ทางผ่านแล้วมันแม่นน้องแท้ๆบ่ว่าเออ
บ่แม่นสิบเจ็ดไร่พุ่นอยู่นี่ มันแม่นน้องแท้ๆบ่ติ แม่นมาแล้วก็แม่นแท้ๆล่ะน้องเนาะ
เออมันแม่นน้องแท้ๆคือเพิ่นว่าดอกว่า
อืม
ก็เลย
ลูกก็อยู่บ้านต่างบ้านต่างถิ่นมาอยู่ปนเพิ่น
ลูกเออลูกก็ แม่นข่อยก็เป็นคนต่างบ้านต่างถิ่นมามีแต่ทางผ่านแต่ก็บ่เคยแวะเนาะแม่เนาะบ่เคยได้แวะได้หยังอืม
อืมต่างดาวต่างแดน อืม ตัวก็ขี่ผ่านไปผ่านมาซื่อๆ
ขี่ผ่านไปผ่านมาอยู่จ้ะ
แต่แต่ว่าเพิ่นอยู่นี่เพิ่นศักดิ์สิทธิ์อีหลีอยู่นี่
อืม อืม ลูกก็บ่ได้ลบหลู่เรื่องหยังดอกก็ขอบคุณหลายๆเนาะที่มา
ที่เป็นเพื่อนนำทางล่ะบ่
มาเออที่มาเฮ็ดให้ลูกหลานเห็นเนาะที่มาให้โชคให้ลาภ
ถือว่าเป็นบุญโลดเพิ่นเพิ่น
อืมจ้ะสา ธุ
เพิ่นมาเป็นเพื่อนเฮาบ่ให้เฮาย้านจนย้านขโมยว่าจังไงโลดหกโมงแลงเนาะยามเกี่ยวข้าวมันมืดเถอะดิ
พี่น้องเด้อ จ้ะ อืม จ้ะจ้ะ จ้ะ
ตอนนั้นอัน อยู่หม้องนี่เพิ่นเป็นคูนาดินี่
จ้ะ
เป็นคูนา เป็นหญ้ายาวๆข้าวก็งามๆมา ความหมายนั้นมาเกี่ยวข้าวได้อัน ส่ำใดก็เอาน่ะนะ
จ้ะ
เกี่ยวไปเกี่ยวมาฮอดสองทุ่ม
เออ
มืดตึ๊บ เดือนก็หงายบัดนี้มืดตึ๊บแต่ว่ามันเดือนหงายดิ
จ้ะ
ย้านซะเร็วบัดนี้ ยืนอยู่กับมาหง
เอ้าแล้วพอบ้านไปไสแล้วบัดนี้
เพิ่นก็อยู่เรือนพุ่นแหละ
อ๋อจ้ะเจ้าของเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเวียกจนลืม
อืม
อืม
บาดนี้ก็เลยว่าแม่ ก็ได้กูสิเมียได้บ่กูคือย้านแท้ว่าซะ
จ้ะ
แม่ข้อย ย้านแท้วะนี่ได้เมื่อได้เนาะบัดนี้เนาะว่าซะ โอ้ยเว้าก็บ่แม่นว่านั่นเนาะสาธุ คุ้มครองรักษาลูกหลาน ปู่กับย่าเมื่อส่งแน่ย้านก็ว่านั่นนี่แหละ
อืมจ้ะ
ก็เมื่อก็ย่างปากนี่ก็เว้าแต่ว่าปากนี่ก็ว่าปู่กับย่าเมื่อส่งนี่เด้อย่านก็ว่านั่นนี่แหละเนาะ
อืม
ก็เพิ่นก็บ่เฮ็ดให้ย้านเลยความย้านบ่มีเลยมีแต่ความอบอุ่นคือมีคนย่างนำคือมีคนไปเป็นเพื่อนแต่ว่าที่จริงมีผู้เดียว
จ้ะอืมจ้ะ แม่นจ้ะ
ย่างที่ไปฮอดบ้านสองทุ่มรถคันเดียวก็บ่ผ่านเป็นแต่เครียดแฮงบ่
อืม
กระทางใหญ่ๆหลายๆนั่นเป็นหยังมันยังบ่หลุดคือบ่แล่นบ่ผ่านซะดอก
จ้ะ
บาดนี้บาดนี้อัน ไปฮอดอัน ไปฮอดหม้องอันหน้าทุ่งอันเพิ่นเลี้ยงเลี้ยงหมูตอนน่ะ
จ้ะ
ฟังทางที่เพิ่นมีสระมีหยังนั่นน่ะ
จ้ะ
เพิ่นเลี้ยงหมูแต่ว่าเจ้าของนาเพิ่นตายใหม่ๆเจ้าของนาเจ้าของผัวเพิ่นเจ้าของนาเพิ่นทันละตายแล้วผัวเพิ่นไทบ้านหนองหว้ามาเอาเลา
จ้ะ จ้ะ
บัดนี้เพิ่นเลยตายใหม่ๆ ไปฮอดนั่นแหละ บัดนี้ ขนหัวลุกหยาบ
อืม
โอ้ชื่อนะ ขนหัวแม่ลุกหยาบเลย เพิ่นก็สิว่าไปหั้นนี่เมื่อกูส่งฮอดนี่แหละเพิ่นก็สิว่า
อ๋อ อืมปู่เอ้ยย่าเอ้ยลูก อันนี้เด้อกับลูกเฮ็ด YouTube ก็ขอให้ผ่านภายในเดือนนี้เด้อปู่เอ้ยจะได้มีรายได้เพราะว่าลูกก็ไปเฮ็ดไอ้ช่วงนี้ก็ไปเฮ็ดงานบ่ค่อยได้ปวดขาแม่จ้ะ บัดนี้มาก็มาก็ไปมาแต่ถ่ายคลิปก็มืดนั่นแหละก็บ่ได้คิดย้านว่าเด้แม่หนูบ่คิดย้านหยังเลยหนู เว้าอีหลีตรงๆเด้อสิ่งที่มองเห็นหนูบ่ย้านหนูย้านคน
เออ
เว้าอีหลีหนูย้านคนหลายกว่าเพิ่นก็คือสิคิดว่าโอ้อีต้นนี้น้อยเด้เป็นนางเป็นหมู่นะหนูก็มาขอบคุณขอบคุณขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อปู่เอ้ยย่าเอ้ยที่มาเฮ็ดให้ลูกไปได้อุ่นใจเนาะเฮาได้ขี่รถลีลาก็ได้อุ่นใจไปนำเพิ่นเพิ่นไปส่ง ก็สมมุติเพิ่นมาส่งแล้วมาส่งจนฮอด จนจนสิฮอดบ้านเนาะจ้ะเนาะ
อืม จริงเพิ่นก็ความไปพุ่นบ่ได้เพราะมันเขตเพิ่น
อืม อืมจ้ะ จ้ะ
ถือป่าหญ้าเป็นเด็กน้อยปีงกะลาย
อืม อ๋อคือไงว่าแม่เกิดมาปุ๊บก็เห็นเป็นหนองน้ำแต่มันหนองน้ำบ่ใหญ่ปานนี้แม่นบ่จ้ะ
แม่น
อ๋อ
มันก็เป็นเลิ่งเป็นหยังเป็นอ้าวน้ำนั่นแหละ
อืม จ้ะจ้ะจ้ะ
ก็เพิ่นเป็นอ่างเป็นอ่างน้ำเป็นแหล่งน้ำว่ายังไงโลด
จ้ะจ้ะ เออ วันนี้เพิ่นก็เลยมาลอกใหม่
เพิ่นก็เลยมาลอก
เออเพิ่นเลยมาเฮ็ดใหม่เฮ็ดให้มันดีดีกว่าเก่าเนาะ
อืมผู้ใหญ่บ้านบ้านเฮานี่แหละ
จ้ะจ้ะ
ขอโครงการมาลอกให้มันมีงัวมีควายน้ำกินเพื่อมาเฮ็ดการเกษตรได้อะนะ
เออแม่นแม่นจ้ะ แม่นแม่นแม่นเฮาเฮ็ดเฮาปลูกผักปลูกหญ้าได้เนาะจ้ะเนาะ
อืมเพิ่นว่าเอามาขอขอทางราชการเพิ่นมาเฮ็ด
จ้ะอืมจ้ะ
โครงการ เฮ็ดอันเกษตรเพิ่นก็เฮ็ดเห็นเพิ่นก็เขียนไว้อยู่เด้อ
จ้ะ อืม
หนองเพื่อการเกษตรเพิ่นก็ติดป้ายไว้อยู่
อ๋อจ้ะจ้ะ
ปูนาอ้อมนี่ผู้ใดอยากปลูกหยังก็ปลูกเพิ่นก็บ่ได้ว่าดอก
อืม มันก็มองเข้ามาบ่เห็นเนาะเพราะว่าอันมันก็มันก็มองเข้ามาบ่เห็นนะพี่น้องพุ่นนี่
บ่แล้ว ตอนนั้นบ่ทันได้มีป้าอ้อยนั่นเหลียวเห็นหมดล่ะ
มันมันเป็นอะนะ มันมีป่าอ้อยมันก็เลยมองบ่เห็นอันอันนั้นเลยอันนี้ป่าอ้อยมันบังไว้จ้ะนี่มันก็เพิ่นก็เนาะงัวควายมันก็ปลูกได้สบายเลยเนาะจ้ะปลูกงัวควายเนี่ย
อืม งัวงัวควายมาบ่ได้
อืมอืมอืม
เพราะว่ามันเขาเจ้าปลูกของ
อืม
กระจูงเอามากระจูงเอาคือแม่มาแม่กระจูงเอา
จ้ะ จ้ะ